สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสุภาพชายบุตรจันทร์นะครับเจ้าของไร่องุ่นคุณหวานตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ โรงเรือน องุ่นนะครับเพื่อที่จะมา แนะนำให้กับท่านผู้ชมผู้ที่ชื่นชอบการปลูกองุ่นเนี่ยนะครับ ได้รับทราบถึงความคืบหน้าของการปลูกองุ่นนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับเป็นองุ่นพันธุ์ ไบคานัว นะครับซึ่งเป็น พันธุ์ที่มาจากยูเครน นะครับมันก็เป็นพันธุ์ใหม่ท่านผู้ชมฮะเป็นพันธุ์ใหม่นะครับแต่ว่าสามารถที่จะเอามาปลูกในบ้านเราได้ นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ไร่องุ่นคุณหวานอยู่ที่เขาใหญ่ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ไบคานัวเนี่ยเป็นองุ่น รูปลักษณ์นี่สวยงามรูปร่างสวยงาม นะครับสีแดงอมชมพู นะครับแล้วก็มีเมล็ด เนื้อเนี่ยละหวานเนื้อแน่นลูกใหญ่รสชาติเนี่ยเป็นเยี่ยมเลยนะครับอร่อยมาก ที่จะพาดูนี่นะครับเป็นการปลูกใน เขาเรียกว่าได้มีดแรกของไร่องุ่นคุณหวาน นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู ต้องบอกก่อนนะครับว่า ไบคานัวเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นองุ่นนะครับที่มาจาก ประเทศยูเครนนะที่ยูเครนยังไม่ได้แพร่หลายในบ้านเราแต่ว่าปลูกเนี่ยนะครับปลูกง่าย แล้วก็ได้ลูกแล้วก็ได้ผลนะครับผมจะพามาดูนะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชมฮะ อย่างเช่นเนี่ยนะฮะคืออย่างเนี้ยนะครับช่อนี้นะครับ สวยงามกำลังเข้าสี นะครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเอากล้องมาเลยฮะมาตรงที่ลูกองุ่นนะครับเนี่ยฮะกำลังเข้าสีนะครับ ลูกลักษณะเนี่ยจะเป็น ช่อยาวๆ ช่อยาวๆนี่แล้วก็ตูดเนี่ยแหลมนะลักษณะลูกเนี่ยนะครับเหมือนลูกลักบี้ จะเหมือนลูกลักบี้นะฮะ บางทีเขาก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรียกว่าลักบี้อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าชื่อจริงๆแล้วก็เป็นชื่อของไบคานัว นะครับ BAIKONUR ไบคานัวเนี่ยนะครับเป็นเมืองเมืองหนึ่ง อยู่ที่นู่นแหละนะครับตะวันออกกลางแต่ว่าต้นกำเนิดมันเนี่ยมันเป็นการผสมนะฮะผสมเขาเรียกว่าเขา mix กันมานะครับอยู่ที่ประเทศยูเครน เอามาที่บ้านเรานะครับท่านผู้ชมฮะดูนะฮะ ดูเลยนะครับนี่กำลังเข้าสีนะฮะกำลังเข้าสี ถามว่าต้นอย่างเช่นต้นนี้นะครับนี่ก็คือ ไบคานัวนะ ปลูกนี่แค่ปีเดียว นะฮะมาดูต้นนะฮะนี่เอากล้องมาได้เลยเนี่ยฮะมาดูต้นนะ เนี่ยต้นเนี่ยปลูกได้ปีเดียวฮะปลูกได้ปีเดียว ก็ต้นก็ไม่ใหญ่นะครับเปรียบเทียบกับนิ้วโป้งเนี่ยก็ประมาณนิ้วโป้งผมนี่เอง นะครับแต่ว่าให้ผลผลิตเนี่ยรอบแรกเนี่ยคือน่าประทับใจมาก นี่นะฮะน่าประทับใจมากเลย กำลังเข้าสีฮะกำลังเข้าสี อันนี้ก็มีนกมากินนะเดี๋ยวผมจะเอา จัดการนกซิมันมีนกมาชอบของหวานๆนี่นกมันชอบมากเลย นะครับเราก็ต้องมีเอามุ้งนะนี่เอามุ้งมากางเนี่ยอย่างเงี้ย มุ้งเนี่ยกันไว้เพราะว่า นกนี่ชอบมากแล้วก็เวลามีเวลาว่างเราก็มาซอย ไอ้ลูกที่นกเนี่ยชอบมากินมันหวานฮะนกก็ชอบมากเลย นะครับก็ต้องมาซอยลูกที่แตกกิน ทิ้งไปอย่างเช่นลูกนี้ นี่นะฮะลูกนี้นะ นี่นะครับเนี่ย นกนี่มาเจาะนะฮะนกมาเจาะลักษณะเนี่ยก็ตูดก็จะแหลมๆแบบนี้นะครับพอสุกแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีแดงสีชมพูและเลื่อสวยงามมากและก็ที่สำคัญเนี่ยรสชาตินี่ดีมาก นะครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะไบคานัวนะเริ่มที่จะเข้าสี คือองุ่น ช่วงแบบนี้ผมตั้งชื่อให้ นะครับว่าเป็นองุ่นลูกกวาด ลักษณะคล้ายๆกับลูกกวาดเพราะว่าเริ่มจะเข้าสี คือตั้งแต่ออกช่อมาก็จะเป็นสีเขียวคือไบคานัวเนี่ยเป็นองุ่นที่มีอายุนะครับหลังจากการพรุนนิ่งหรือการตัดแต่งเนี่ยนะครับ ประมาณสัก110 วัน 110 วันจะเร็วกว่า Black Opal เนี่ย10 วัน Black Opal เนี่ยจะประมาณสัก120 วันหลังการพรุนนะครับส่วนสกาลอตต้าเนี่ยจะนานหน่อยครับประมาณสัก130 วันหลังจากการพรุนนะครับ นี่นะฮะเป็นองุ่นที่เขาเรียกว่ากำลังเข้าสีเป็นลูกกวาดสีสันสดสวยฮะสวยงามมากนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ดกนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่ฮะค่อนข้างที่จะดกนะครับท่านที่อยากจะมาชมนะครับองุ่นในช่วงประเภทที่ลูกกวาดแบบนี้ก็มาได้เลยอย่างเช่นช่อนี้นะครับท่านผู้ชมฮะช่อนี้นะฮะดูนะฮะ ช่อนี้กำลังเข้าสีเลยนะครับเนี่ยลูกใหญ่เนื้อแน่นนะครับเนื้อแน่นรสชาตินี่เป็นเยี่ยมเลย หวานเป็นเยี่ยมเลยนี่นะครับท่านผู้ชมฮะ อย่างเช่นช่อนี้ดูนะครับออกช่อนี้เยอะออกช่อนี่เยอะเลยนะครับแต่ละช่อแต่ละกิ่งเนี่ยนะครับออกเยอะมากและก็ที่สำคัญเนี่ยก็เวลาเนี่ยก็แค่110วันเท่านั้น แค่110วันหลังการพรุนนะครับก็จะสุกอันนี้เริ่มสุกก็ตอนนี้ก็ได้90วันละท่านผู้ชมฮะได้90วัน ก็อีกประมาณสัก ครึ่งเดือนเศษๆนะฮะก็ประมาณสักปีใหม่นิดๆก็จะได้ทานแล้ว นะครับนี่เริ่มเข้าสีนะไบคานัว ทีนี้ อย่างที่บอกว่าไบคานัวเนี่ยเป็นองุ่นที่ปลูกง่ายนะครับอันนี้เป็นมีดแรกนะฮะมีดแรกปลูกง่ายและก็ผลผลิตก็น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ไร่องุ่นคุณหวานนี่นะครับ ท่านผู้ชมที่อยากจะปลูกนะ อยากจะปลูกเนี่ยผมรับประกันเลยว่าจะต้องได้ผลแน่ๆ นะครับถ้าอยากจะปลูกก็ติดต่อมานะครับ inbox เข้ามาใน เพจ Facebook นะครับของไร่องุ่นคุณหวาน นะครับก็ inbox เข้ามานะครับอยากจะเอาพันธุ์ไปปลูก นะครับรับรองฮะปีหนึ่งนะปีหนึ่งเนี่ยได้ผลเลย นะครับนี่กำลังได้ผลอันนี้เพิ่งอย่างที่บอกว่าต้องย้ำว่าเป็นมีดแรกนะครับท่านผู้ชมฮะสามารถที่ปลูกได้เลย ทีนี้ถ้าหากว่าท่านอยากจะปลูกองุ่นพันธุ์ไบคานัวนี่นะฮะไบคานัวนี่นะครับเป็นองุ่นที่มีเมล็ดรสชาติหวานแล้วก็ ปลูกง่ายช่อเนี่ยดกอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะท่านก็สามารถที่จะติดต่อมาได้หลายช่องทางช่องทางแรกก็คือผ่านทางแฟนเพจ Facebook ไร่องุ่นคุณหวานพิมพ์เข้าไปเลยภาษาไทยหรือไม่ก็โทรศัพท์มาที่ 081 808 8745 อีกทีนะครับ 081 808 8745 นะครับคุณณัฐภูมินะครับเนี่ยลูกชายก็จะรับสายแล้วก็จะมีการหารือกันหรือจะท่านสนใจแบบไหนอย่างไงนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตเรื่องขององุ่นไบคานัวให้กับท่านผู้ชมนะครับซึ่งเป็นแฟนรายการเป็น FC นะครับของผมสุภาพชายนะครับมาให้ทราบกันนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ